ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน สองห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง หรือไพรพงสองสู้ ดันดน ผิวกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ไม่ยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือ เดี๋ยวขออนุญาตทักทาย ขอเสียงไมค์ลงหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าหนูจะพูดว่าพ่อแม่ เปลี่ยนดีกว่า พี่พี่ พี่พี่ได้ไหม เห็นหน้าเห็นตายังแบบว่าสะสวยยังเด็กอยู่เลยนะคะ ก็เลยเรียกพ่อพ่อแม่ไม่ได้แล้วมั้งคะเนี่ย นึกว่างานวันเด็กนะคะเนี่ย มีจับของขวัญปะคะเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเบาไปหนูว่าคนเยอะต้องดังกว่านี้ แฟนเพลงโคราชจ๋า โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะ ด้านหลังไม่ได้ยินเลย แฟนเพลงโคราชจ๋า เสียงประมือดังๆ ให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ โหเดี๋ยวขออนุญาตรับมงกุฎก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สายสะพาย มีมงกุฎก็ต้องมีสายสะพายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนูจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ้ดูทุกวันเลย ขอบพระคุณมากค่ะ หนูก็ดูทุกวันค่ะ หนูดูทุกวันเลยดวลเพลงชิงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะร้องบทเพลงต่อไป เราจะมาทำสัญญากันว่าทุกๆวันนะคะ ทุกๆเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เราจะทานอาหารเย็นนะคะที่บ้านกับครอบครัว แล้วเราก็จะดูรายการ ใช่สัญญากันแล้วนะคะ ต้องดูเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เผื่อนะคะ ดูไปทุกๆวัน เผื่อวันหนึ่งเห็นต้นข้าวไปนั่งอยู่ในรายการ ดีไหมคะ พูดไว้ก่อนนะคะ เผื่อรายการดวลเพลงได้ยินนะคะ จะได้เอาหนูไปนั่งด้วย <laughs> พี่ๆทีมงานจ๋า อย่าลืมให้หนูไปด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะว่าแม่ เสียงปรบมือให้พี่ๆศิลปินทุกท่าน และทีมงานทุกคนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้พี่ๆน่ารักมากเลย พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ วันนี้หนูดีใจมาก ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะคะ มีพี่น้องแฟนเพลงพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ หางานหนูมาเยอะมากที่จังหวัดโคราช ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกมั้งคะ ใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรก ปีหน้ รับรองว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะ ปีหน้า อีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ อีกเดือนหนึ่งเนาะปีหน้า ได้เจอกันแน่นอนนะคะ โคราชได้เจอกันบ่อยๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ แก่ตัวหนูแล้วก็ครอบครัวหนูทีมงานนะคะ มากๆเลย เพราะว่าหนูเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสไปกราบ อะไรคะ
ยาโม
ย่าโมใช่
เฮ้
หนูไปกราบย่าโมมาแล้วไปร้องเพลงให้ท่านฟังมานะคะ
เดี๋ยวดูหน้าเวที
ใช่แล้วไปลอดซุ้มมาด้วยนะคะ
กล้องเฮ้ย
<laughs> ใช่ไหมลอดซุ้มนี่เขาลอดกันทำไมนะคะ ได้มีแฟนเป็นคนโคราช ตายละ ตอนลอดก็ไม่รู้ความหมายซะด้วยสิคะเนี่ย <laughs> รู้งี้ก็จะลอดสัก15 ครั้งอะค่ะ ลอดไปลอดกลับลอดไป <laughs> คนโคราชน่ารักนะคะ สำเนียงก็เพราะเพราะ มาโคราชนะคะ มาโคราชพลาดไม่ได้เลย ที่จะมอบบทเพลงเพลงนี้ค่ะ โหรู้นะคะ มีลมด้วย น่ารักจังเลย ฝนก็ไม่ตกนะคะเนี่ยต้องมีลมด้วยเหรอคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะ พ่อแม่จ๋าหนูขอพูดอะไรสักนิดนึง ก่อนที่จะลากันไปในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะ อะไรอะคะ
10 เพลง10 เพลง
ไม่ให้ลาซะด้วย ตายแล้ว แล้วหนูไปบอกพี่ทีมงานก่อน เขาไม่ให้หนูกลับบ้านนะคะพี่ๆทำไงดี นอนโคราชเลยค่ะ คืนนี้ไปตามหาเลยหนูอยู่สักโรงแรมนึงแล้วแถวเนี้ย <laughs> หนูจะบอกว่าเอาขออนุญาตวางก่อนได้ไหมคะ ลมค่อนข้างหนักนะคะ เดี๋ยวกล้ามขึ้น <laughs> เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นหน้านะคะ หนูอยากจะบอกว่าอยากจะพูดนะคะว่า เทปแรกเนี่ยที่หนูลากลำโพงนะคะ เปิดหมวกเข้ามาในรายการดวลเพลงชิงทุน วันนั้นหนูก็ เป็นเพียงนักร้องเปิดหมวกนะคะ เป็นนักร้องสมัครเล่น ที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พูดเน้อๆเทปแรก แต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะคะทำให้หนูได้มีประสบการณ์มากขึ้น ได้ขึ้นเวที มีโอกาส ได้เจอกับพี่ๆทีมงานนะคะ ได้รับคำสั่งสอน คำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะ จนทำให้หนูมีวันนี้นะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุน ถ้าหนูสัญญาว่าต้นข้าวสุปรียา จะมอบเสียงเพลงนะคะ แล้วก็จะรับใช้แฟนเพลงทุกท่านตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ ฝากบทเพลงสนุกสนุกนะคะ ให้พ่อแม่ช่วยกันร้อง ช่วยกันขยับเนื้อขยับตัวด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า
ขอบคุณแดนเซอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องชายนนท์และขิมพิชาพร ขอเสียงปรบมือให้แชมป์จากดวลเพลงชิงทุนจ้า โอ้ยวันนี้มีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยที่ได้มามอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้นะฮะ โอ้โหพี่นนท์เป็นยังไงบ้าง วันนี้ได้มารับใช้ชาวโคราชรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยครับพี่แฟรงค์ครับ แบบประทับใจแบบพี่ๆแม่ๆแบบ สู้มากสู้นี่คือเต้นนะ
สู้ <laughs> สู้มาก
โอ้ปวดขาก็ยัง
สู้จังหวะมากเลย
สู้จังหวะมาก
<laughs> นี่บ้านเราเนาะใช่ไหมวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาใน
ค่ะ ใช่
โครงการแบบนี้
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
เหมือนพี่นนท์เลยค่ะสู้มาก
สู้มากแม่ก็สู้จริงๆ
แม่แม่พากันสู้มากๆแต่ว่าปีที่แล้วนี่ฝนตกค่ะ
สู้หนักกว่านี้อีก
สู้หนักกว่านี้กางร่มดูกันไปเลย
พูดจริงๆนะพอมีกิจกรรมนี้นะพี่ลุ้นเลยว่าจะมีโคราชหรือเปล่าเพราะว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวแล้ววันนี้ได้กลับมาก็อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ ใช่
ขอเสียงชาวโคราชหน่อยเลย ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณมากๆจริงๆที่มาอยู่มีความสุขร่วมกันในวันนี้นะฮะขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนให้รายการของเราเป็นรายการอันดับหนึ่งในช่วงเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีน้ำใจทุกรอยยิ้มที่ส่งให้กันในวันนี้ฮะขอบคุณชาวโคราชครับ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนให้เรามาเจอกันนะขอบคุณจุฬาเฮิร์บเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินไมบาซีนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตายำยำกาแฟแคทเธอรีนผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนมถั่วเหลืองและกระซอยอาหารยอดคุณผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฮยีนและแป้งตราช้างสามเสียนครับผม ขอคุยหน่อยนะต้นข้าวเป็นยังไงบ้างโอ้โห
ค่ะ
แน่นอนสินะก็ต้องรู้สึกดีสินะเพราะว่าพวงมาลัยเยอะอย่างนี้สินะ
ดีใจค่ะที่ได้มาโคราช
นี่ครั้งแรก ที่ครั้งแรกป่ะ
ใช่
เหรอโอ้โหตั้งแต่
ค่ะ ใช่
หนูจบจากรายการไปนี่หนูได้จากที่อยู่แต่กาญจนบุรีนี่
ค่ะ
ได้ไปแทบทั่วประเทศเลยใช่ไหม่
ใช ค่ะ ทั่วเลยค่ะพี่แฟรงค์แบบว่าหนูได้ไปเจอพ่อแม่หลายจังหวัดเลยค่ะ
วันนี้ครั้งแรกที่มาเจอชาวโคราชอยากจะฝากอะไรไปในหัวใจชาวโคราชบ้าง
ค่ะก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่ได้มาพ่อแม่ดีใจไหมจ๊ะ หนูดีใจมากกว่าพ่อแม่อีกค่ะที่ได้มาโคราชครั้งแรกนะคะแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยโคราชน่ารักมาก มากันเยอะมากๆนะคะส่งกำลังใจมาให้เยอะมากนะคะ หนูขอฝากนิดเดียวค่ะ จากฝากรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากที่มามอบความอบอุ่นให้กับพวกเราในวันนี้ หวังว่าความสุขความสนุกที่เรามอบให้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะแล้วก็มีพลังในการต่อสู้ต่อไป เรายังประทับใจคราวที่แล้วไม่หายเลยนะ ที่เราร่วมตากฝนร่วมกัน วันนี้หวังว่าทุกความสุขคงจะทำให้ท่านมีพลังในการต่อสู้ต่อไป รักนะจ๊ะโคราชลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ เรามาเซลฟี่กันหน่อยเนาะเรามาเซลฟี่กันหน่อยเลย ย่อลงย่อลง ข้างหลังได้นะ1 2 3เฮ้1 2 3วิดีโอเฮ้ ยาวๆเลยเฮ้ ขอบพระคุณครับพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ อ๋อเสื้อเหรอ อะไรจ๊ะ อ๋อได้ผ้าห่มไป ครับแล้วเจอกันนะฮะทุกวัน6 โมงเย็นนะฮะทุกวันจันทร์ถึงเสาร์6 โมงเย็นทางช่องวัน31กระโดดเพลงชิงทุนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ เจนไหนก็ใช้เจเดน
กลัวฟันเหลือง กังวลกลิ่นปาก
ฟันผุง่ายกลัวแสบปาก เจเดนหลอดเขียว ช่วยฟันดูขาวคุมกลิ่นปากเด็กใช้ง่าย
อุ๊ยเสียวฟัน โอ้ กังวลสุขภาพเหงือกและฟัน
เจเดนหลอดชมพู ช่วยลดเสียวฟันเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี
ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู ยาสีฟันเจเดนจากจุฬาเฮิร์บแค่เปิดใจ
ก็ติดใจ
ออเดอร์ปังเวอร์